โธ่ ขาวงามเลย โอ้ย กำลังออกพี่น้องเอ้ย เห็ดมันบ่ เห็ดเปาะได้ เห็ดเปาะพี่น้อง หน่อไม้ก็งามงามพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาดุกมุงนี่ป้าตัวพี่น้องเอ้ย นี่
เออ จะเลยกี่ต้มชั่วโมงละบาด
ตัวพี่น้องเอ้ย ให้มันครบนะ ป้าตัวเจ็บ จะได้มาล้างปากก่อน เจ็บละ อยู่ยากละ เจ็บละ อยู่ยากพี่น้องเอ้ย
ล้างตัวนี้
โอ้ ปลาแดกกะโน่เลยบัดนี้
อ้าว ดูสิ
สำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนเลยเด้อ แล้วก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าแต่อยู่ใกล้อยู่ไกล ว่าแต่อยู่ไทยและอยู่ลาวเนาะ แล้วพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำติดตามรับชมช่องของแม่แตนเนาะ แล้วก็ทักทายสำบายดี ยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เช้าแท้เช้าหวา มื้อนี้นาก็ไม่ได้ช่วยมาแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาลูกไม้ แม่น้องแตนเอิ้นว่าลูกไม้เนาะ ก็มาหาอยู่พี้พี่น้องเอ้ย โคกนะ เพราะว่าหาเบิ่งหน่อไม้บุงนะ เพราะว่าเขาการดิ้นส่งปีใหม่อะนะ เขาไม่ได้มาหาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ลองมาหาเบิ่งว่าสิได้หรือบ่เนาะ แนวกินบ้านเฮามีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อน ก่อนไปก็ขอขอบคุณขอบเจอหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องแตนเนาะ ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์แม่น้องแตนเด้อ เพื่อได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ยแม่น้องแตนก็สิได้เฮาอันกอหน่อไม้ก็วันนี้ก็เพราะว่าย่างมาฮอดกอหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่เนาะ อันนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้มาฮอดกอหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย มากับบ่เงินสองคนคือเก่านะ
สบายดี มื้อนี้มาแต่เช้าๆ เนี่ยหาหน่อไม้
มาเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้
มีเวะเนี่ยมื้อ
มื้อนี้มีเวะเหินหั่นนะ เดี๋ยวหา เฮาเบิ่งกอหน่อไม้ก่อน เพราะว่าเห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ดอกใหญ่บ่เงินเอ้ย เออ ดอกมันนี่ โอ้ ควายกินได้ได้ โอ้ นี่ควายดึงออกมาแล้วบ่เงินเอ้ย นี่ เอาไม่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ บ่ได้ โอ้ค่อยดึงไม่ได้พี่น้องคือละเมนนะนี่ก่อหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าดินมันห้าวมุงนี้นะบ่มีก่อเลือดซุ้มก็มี ว้าว เฮ็ดพอบ่กันนี่ เห็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยห้าวแล้วบ่ โอ้ย กำลังออกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมันบ่ เฮ็ดเปาะได้ เฮ็ดเปาะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ยังสูงอยู่ โอ้ป้าตัวพี่น้องกำลังออกในเห็ดนี่นะ จะเห็ดเห็ดขาวบ่นี่ นี่ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย กำลังปลุกโลอยู่เห็ดก็เอาเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นะมันนี่นะ นี่กำลังพอดีงามเลยจ้ะ โอ้มืออื่นมาจอบมืออื่นเลย มืออื่นเนาะพอดีเนาะ มันก็ไม่ได้กินมันนี่นะเฮ็ดเลย
เฮ็ดกินอะไรจะว่าเฮ็ดเพื่อจะ
นี่นะค่ะอันนั้นก็มี งามขนาด
โอ้สิ
เสียมกับเสียมร้อน อันคอเสียมเขาเจ้านำทางพี่น้องเอ้ย นี่ โด่งใหญ่เต็มเนาะเอิ้นมาโด่งได้สำนี้ได้
โอ้
เสียมก็ เดี๋ยวมันขุดก่อนป้า มันคือออกไปเลยเนาะ
ชุม
สูง
สีกับสี ร้อนมัน
เสียมร้อนแถมมีห้าวอีก
ดำทัน
โต เยอะหาแข็งเลยพี่น้องเอ้ย นี่จะตุดนะจ๊ะ ได้สองอัน
โอ้
โดนต่ำมันพี่น้องเอ้ยเอาเสียมคุดอ่ะ โอ้เงินซับแก่ขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ หุ่นเทิงเออเบิ่งดูฮะ นั่นก็บ่เงินเป็นเห็นละโด่งมันพี่น้องเอ้ยดอกเลยซุ้มนะมันอ้อโด่งมันได้
ใช่
มันเป็นดินทรายมองนี้นะแคมโฮยนี่ มันเป็นห้วยพี่น้องเอ้ยดินเลยซุ้มนะ โอ้งามไหมเนาะ นี่
นึงเนาะ
โธ่ ขาวงามเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะโจ้เลย ตัวนี้แม่น้องแตนเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลายมันเห็นทุกปลายมันหลด ใจให้วงเงินเป็นขุดออกก่อน ออกออกกิน <laughs> เอาไหลลงละ ออกออกกินเอาคัดแต่ได้ ว้ายซับได้เท่ายอดบ่เงิน งามแต่พี่น้องเอ้ย ดูกนี่กับพี่น้องเอ้ย มีแต่ซ้ำนี้นะหน่อไม้นะเป็นป่ายนะบ่เงินเป็นไก่กินนี่นะบ่เห็นนะ
ค่อยขุดเอา
เห็นบ่บ่เงิน
ว่าตัวค่อยขุดเอาที่นะ
เสียบ่เงินไปขุดเพราะว่าบ่เงินเป็นถือสีมนะ ช่วงนี้อาจจะกินหน่อไม้กระดูกในได้พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าล่ะ แนวกินกับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะบ่เงิน
นี่มันเนาะโอ้สองอันน้อยก็
สองอันบ่ จับตัวน้อยนะก่อนค่ะว่าเถอะ นี่ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย หน่อไม้กกได้ หน่อไม้บุง ตัวนี้โด่งบ้ามพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นนั่นคุยขี้ควายกะคุด แม่กะจี้พี่น้องเอ้ย จะมีจะพอได้โอ้ตัวน้อยเนาะ แม่กะจี้ตัวน้อย เพื่อที่ออกกระยางมันประมาณเอ้ย
อันเราก็ยังขาด
เดี๋ยว โอ้ยแหนงขะแยะมันพี่น้องเอ้ย ตัวนี้แข็งนะ ตะเว็นเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็คือจะพอแกงแล้ว ช่วงนี้เขาดิ้นน้ำเขาก็เลยไม่ค่อยมาหานะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดูกมันเนาะ แหนงมันส่วนน้อย บ่เงินก็จักเก็บเซอมาแต่เซอดอกพี่น้องเอ้ย
เออ
เขาเฮ้อ พ่อใจดีก็ได้บ่เงิน
แจกจ่าย
นี่
ปีใหม่
สองอัน นี่ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ออกไก่หมู่ขนาดรถ สงสัยเขาไม่เห็น เพราะว่าหน่อไม้คือละแม่นเขาหากะมือหาเมื่อวานนี่ อันแคมห้วยผานี้นะมีแต่แหนงนะพี่น้องเอ้ย คือละแม่นเขาหากะหาหม่องนี้นะ มีแต่บ่อนเขาเอาทั้งหมด แม่น้องแตนหาอันแคมห้วยผานั้นเสือ มีแต่โด่งมัน แหนงมันไม่ค่อยมีนะ อันนี้มีแต่แหนงมัน ก็เดี๋ยวเขาการดิ้นอันน้ำได้ มาซื้อ มีแต่บ่อนเขาเอาทั้งหมดโลด ได้แต่แหนงมัน แหนงมันก็เอา เพราะว่าแหนงมันก็อ่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่โด่งมันทั้งหมด มีแต่หน่องามๆทั้งหมดพี่น้องเอ้ย นี่ เพราะว่าอันบูอันกอหน่อไม้บงคันนี้มันบ่มีหนามพี่น้องเอ้ย ถ้าอันบูอันกอหน่อไม้กระสะนี่ป้าตัวหนามปักหมดนี่ ว่าหนามมันหลายเด้ หน่อไม้บงมันบ่มีหนามพี่น้องเอ้ย บูได้ แหนงมันสามอัน เพิ่มอีกสามอัน โอ้ เอาเนี่ยเอาซากเนาะเอ้ย ไม่ได้ใหญ่ดอก พอดี พอดีแกงแซ่บ
ได้ก็บ่ได้ เอาก่อนละ เอาอัน
เขาหากะหาเนาะ มาผ่านนี้เนี่ยมีแต่บ่อนเขาหาทั้งหมดเนาะเอ้ย ตัวนี้สีขึ้นมาเพ่งพี่น้องเอ้ย มือจกออกก่อน มือสะเอา นี่แหนงนี่กะงามงามพี่น้องเอ้ย แหนงเด้อ อันมันสุมนะ งามได้ นี่ ง่ายๆเติบพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ได้พอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้หาเลาะมือก่อนมันนี่กะเพราะว่าตะเวนก็สวยได้เพราะว่ามื้อนี้แม่น้องแตนมีเวอีพี่น้องเอ้ย ไปเอาบัวตองนะ บัวตองมาทำบุญพี่น้องวันนี้นะ แจกข้าวหาน้องหลานชายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้เห็น หาเลาะมือก่อนเพราะว่ามันก็สวยนี่ละ ตัวนี้เปลี่ยนไปคักแน่อีกหน่อย
ไม่ใช่
ดินทราย พุดกระโมนพร้อมพี่น้องเอ้ย โต งามเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้กะแม่น้องแตนกะหาหน่อไม้กะได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยกะแม่น้องแตนกะบ่ได้เฮยเยี่ยมได้ กะเมื่อลุ้นอยู่เฮินพี่น้องเอ้ยว่าสิได้น้อยหรือสิได้หลายเดี๋ยวเมื่อลุ้นกันอยู่เฮินเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้มือก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้แม่น้องแตนกะมาแต่เช้าเติบ เพราะว่าเวลานี้กะ8 โมงพี่น้องเอ้ย8 โมงตรงๆนะเดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้มือก็เนาะ กะเมื่อพ่อแม่น้องแตนอยู่เฮินพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ อันนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ฮอดเฮินแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้อันเทาะหน่อไม้ก่อนเพราะว่าอย่าไปเก็บป่าต่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเทาะ หน่อไม้เว้นนี่แหละเฮ้อเขาอีนายใบเพราะว่าอัน มาแกงอยู่เฮินเขาในสาวนะเพราะว่าเฮ็ดกัน เครื่องบุญพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไม่ได้เฮ็ดเครื่องบุญมื้อนี้นะหาแนวกินท่าแล้วก็หาบุตองบุไต้ไว้พี่น้องเอ้ยเป็นมื้ออื่นนะ เดี๋ยวทอดหน่อไม้เว้นล่ะสิได้เฮอในสาวอ้อมเว้นล่ะแม่น้องแตนมาตะเก็บปลาล่ะสิได้แกงนะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็งามงามพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ได้
ดำเฮ็ดดำไปเก็บปลา
ไปเก็บปลาก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ ดูงามๆทั้งหมดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้เฮอในสาวเพิ่นใบก่อน ใบละ อ้อมใบทานะแม่น้องแตนไปเก็บปลาก็บัดนี้ก็เอ้าอีนาย นายเท่าเพิ่นได้เท่ากัน ใบแกงอ้อมเว้นแม่กะจี้ก็มีได้ เฮ็ดพร้อม ปลาตัวพ่อไปนี่อยู่น้ำเภอ อาสบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
สบายดีป้าลุง
บ่ละน้อยเพชรก็มานำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหมดเลย
ปลาตัว หอยเชอรี่ นี่เก็บปลากระเดิด ได้หอยบ่ละอัน ละหน่อย นี่ เก็บปลากระเดิดก่อน นี่ เดี๋ยวสิเอาปลาดุกก่อน ปลาดุกกับปลาคอบ่ปลาโหน้องหมด ปลาดุกทั้งหมดเลย นี่ปลาดุกหรือปลาคอเนี่ย
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกทั้งหมดพี่น้องเอ้ยนี่ มันไหลลง
น่ะ
นี่อันนี้ปลากระเดิด นี่โอ้โกดนี่ปลาดุกทั้งหมดพี่น้องเอ้ย
กระโดด เอาเว้นนะต้น เอาเว้นนะดอยไว้อย่าเอาแน่
นี่ ปลาคอพี่น้องโอ้โหล้อล็อกๆบนขี้ตุ่มขึ้นมานะนี่ นี่ ได้แล้ว ปลาคอเยอะ ตัวมาแต่เขาเก็บหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บปลาหลายนึงเนี่ย
ไหนเนาะ
เดี๋ยวเอาปลาดุกมุงนี่ป้าตัวพี่น้องเอ้ยนี่
ก็ยาไตพู
เออจะเลยกี่ต้มชั่วโมงละบัดนี้
เดี๋ยวเอาไว้ทั้งหมด ดอยดีดอยดีอยู่ เดี๋ยวมันสิขึ้นนี่ได้
ว้า
นี่ไปที่มีคลอยขึ้นมา
เอาสวิงตักจะดีน้องมด
เอาต้น
ไหลลงเลย
มุมนี้ชะไปน้ำไหม
ช่วยหน้าเชื่อเรียกมีที่ตรงติดแล้วบัดนี้
เบิ่งงมปลาก่อน
หอยตีนหลายสมมึงหอยตีนบ่ได้
แม่ป้าป้าป้า ป้า
ปล่อยมันนี่เก่งเลยนะพูดไปเชื่อคู่พู นะปลาดอยดีดีอยู่ นี่ เหยียบปลาพี่น้องเอ้ยจักปลาคอจักปลาดุกด้วยโอ้ยขันปลาดุกเจ็บนะ ปลาคอพี่น้องเอ้ยนี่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  นี่
เอามา
โอ้ยมันลุยได้
เอามา
พูดอีลาพอไปพญาติอยู่ กำแน่แล้วบ่ไปมันนี่ เพราะว่าอันปลาดุกปักมือพี่น้องเอ้ยแม่งแต่สิได้อันเหี้ยเชิญ ห่างมาชมก่อนเจ็บอะไร เขาว่าเหี้ยวเสือละ เอามาส้มคุเสือพี่น้องเอ้ยให้มันครบนะ ปลาตัวเจ็บแห้งแท้พี่น้องเอ้ย มาส้มอัน ปลาดุกปักมือเอามาส้มครบ แม่น้องแตงก็ไม่เคยเห็นเนาะเขาบอกเออ
ปลาดุกและ
พี่น้องเอ้ย
แม่นตัวเห็ดคอยนะ
เนี่ยปลาคอปลาคอได้ปลาคอนี่นี่ แม่น้องแตนบอกกล้าเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เจ็บมือละ
ฮะนี่ปลาคอผู้อยู่แม่ พากันงมอยู่ลุ่มปลาคอลอยอยู่เพิ่ง
เอาว่าเขาเอามาพิษเชออีพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนเอามาพิษชุบผ้านะเพราะว่ามันเย็น ผ้าดำประบาดมันนี่โอ้ยดีมันมาหอมเท่าเนาะ เหนียวเสื้อพร้อมเอาไปชมเสื้อพร้อมเอาพิษเสื้อพร้อมพี่น้องเอ้ย
ชื่อโลกคิดนะ
เสื้อละ
อ๋อนี่หมกคิดนะแม่ได้คือเอากลับละอ๋อชูชูอย่างเงี้ย
หืมโอ้บาลน้อยเอาปลาคอมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาตัวแสบก็ได้ โอ้บ่งปลาดุกปักเด้อแม่น้องดำ
ไปที่หางมันนะ
อืม
เชื่อสปา
จะย่านเนี่ยบุ
เชื่อสปาขาว
เออ
เชื่อลายโซ่ปะ
ยังมันดำนะผมที่
จมทั้งหมดนะยาขาวนะลุงเลิกเอา
นี่ ทอดพูด
แม่น้องแตนยาลงแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ได้มาล้างปากก่อนเจ็บละ อยู่ยะแล้วเจ็บแล้วอยู่ยะพี่น้องเอ้ย
เอามาตึกแห่ขาปักนี่ ไปหันนี่ก็เลิก
เนาะอันนี้ปลาน้อยปลานิกนี่
ปากอะได้หลายเติบนี่
เฮาดิ ดอกยามันเนาะ
นี่ล้างแล้วก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไปจี้เถอะ
ดังเลย
แม่น้องแตนจับบ่ได้พี่น้องเมื่อกี้นี้เอามาฟีท่านะ เจ็บแห้งพี่น้องเอ้ย สิได้เก็บปากซื้อแยกเดี่ยวก่อน ปลาดุกได้ปลาดุกได้ระวังได้เจ็บได้
อ้าวอันนี้ก็ได้ก็ได้ไม่ได้
โอ้ปลาดุกพี่น้องเอ้ยอยู่นี่นะ
ขานใหม่เลย
มันก็หลายนึง
บ่ได้ว่าแต่เจ้าได้ทานคือกันได้
แต่แม่น้องแตนกะสิได้มือก็พี่น้องเอ้ยเจ็บมือแล้วปลาดุกปักนะ โอ้ยเสียทดอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้มือก็เพราะข้าวก็ไม่ได้กินนะ อันเท่าหน่อไม้แล้วก็ได้มาเก็บปลามันเขาเจ้าเพราะว่าปลาถ้าเราเก็บหมดนะเดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้มือกินยาก็พี่น้องเอ้ย เก็บแห้งละแม่น้องแตนก็ได้มาฮอดเทิดแล้วพี่น้องเอ้ยกินยาแล้วเรียบร้อยผู้ยังมีท่านดีเจ็บอยู่ได้ ตอนโนดคือเก่าอยู่กินยากับพี่น้องเอ้ยฮะแต่แม่น้องแตนอดเอาถ้าบีโอดนะแม่น้องแตนให้ละนี่ มาฮอดเทิดแล้วปลากับซอกเก็ตหน่อไม้เขาก็ใบแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยต้มอยู่ คุณนะ ปลานิ่มเป็นจักอยู่ ต้มอยู่พี่น้องเอ้ยทะละสุก ปลานิ่มเป็นอามาแต่เสื้อดอดูนะ หลายเติบเพียงหน่อไม้แมงแตนกะเอามากินอยู่นี่หน่อไม้กะไม่ได้กินอยู่บ่อนอื่นพี่น้องเอ้ย ปลากันหลายโตเติบผู้อยู่จีหลางก็มีนะ
บ่ได้คือแล้วมันก็ต่างกันนั่นแหละ
อันนี้ว่ายก้อยเอาพี่น้องเอ้ย ก้อยเอาบ่
คอยอะ
คนไทยสวรรค์
คอยใส่มาคอยแล้วกันนั้น
แมงกะจี้กับเฮกกะเขาแซ่อันน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเด็ดปีแล้วเรียบร้อยแล้วมันบ่ได้หลายแมงกะจี้มื้อนี้นะเพราะแม่น้องแตนเผามาพี่น้องเอ้ยก็เลยไม่ได้หาคุดนะ นี่ก็ลงมาจีหลางพี่น้องเอ้ย เขาแก๊บมาควิด
เงินตามีใด
กินเพราะว่าจิ้มแควอันจิ้มข้างอันนี้นะ บอก
อีมาแต่
อีมาแต่เชื่อ
มาแต่บ้านยือ
ผู้แหนเขาบอก
เงินเขา
บอก
โอ้ยกินเดียวแต่เบียร์ เดี๋ยวมันมีแม่จีนอยู่
นี่ก็ได้มาล้างปลาซื้อปลาพี่น้องเอ้ย ให้จับดีได้ไหมเบนนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ให้จับดีเด้อให้จับดีเด้อ
นี่แน่พี่น้องเอ้ยโคปูโคปลา
โลไปกูควับ
แกงหน่อไม้ก็ได้จืดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้ปรุงเลยนะปรุงเย็นน้ำได้พี่น้องเอ้ย มันกับปิ้งป่า แม่น้องแตนเจ็บมือทำไปได้เอ็ดเพิ่นน้ำหมูพี่น้องเอ้ยอันขยับมาได้เลยเดี๋ยววันนี้สิได้ตำมาคิดกับพี่น้องเอ้ยคือสแนทเพิ่นตำนะ
เฮ็ดอีเด
ฮะ
เฮ็ดอีเด
เฮ็ดกะลางอ่ะ
ล้างเพิ่นทันได้มีมีดปาด
แซ่บรีเฮ็ดขาวนี่นะ
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเปาะได้เนี่ย สแนทว่าเฮ็ดขาวเฮ็ดเปาะพี่น้องเอ้ย
คือเฮ็ดขาวอะไร
เคยขาวบ่เฮ็ดเปาะ ตำมาคิดตำอันในแกงหน่อไม้เสริมคิดดีมันยังแซ่บพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเกิดเป็นงูตัวเชื่อแล้วบ่
ยัง
ปลา
คืออลิโน
เฮ็ดงามเลยเนาะ แกงเชื่อหน่อไม้แซ่บเลยพี่น้องเฮ็ดกะ
ขาวนี่
ขาวงามอันนี้ดอกงามงามกับดีดอกกับเฮ็ดแม่น้องแตนน้ำมันเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนั้นมันจะคือเฮ็ดอัน
เฮ็ดเพิ่น
ผู้ชา
เฮ็ดก็ช้างเหรอ
เฮ็ดผู้ชา
ตำคิดเชิญแกงหน่อไม้กัน
โอ้ยมาเลย
เดี๋ยวเสริมคิดก่อน
มาเยอะพุ่น เป็นมักจะพอนบ่อาลี เด็กเช้านะ ประวัติมักจะพอน
เดี๋ยวตำจะนางเสื้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้กัน ซอยก่อนเป็นว่าอย่างต่ำนะซอยให้มันหมุนก่อนพอต่ำมันยังแหละไว้พี่น้องเอ้ย
โตมีห่อนะกะ ดำลุกลึงไปแล้ว ไม่เอาพ่อไปจุดไม่บ่โต โย่ผู้เช้าแล้วก็มือผู้ มาว่าได้มาไว้เจอ เข้าก็ได้
ซอยมาโบกก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัวอียังเล็ก โอ้ย เยอะมันก็ดี
นี่ วันนี้ล้างเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดมันก็ได้
ปลาตัวเห็ดกับมันจะแซ่บเป็นแกงเส้นไม้นะพี่น้อง
ที่มันจะโต
เฮ็ดมาแต่เมืองกันหน้ามันก็เป็นแต่แซ่บ
เห็ดมาแต่เมืองตะหน้าบ่นะจะพ่อยังเป็นแต่แซ่บบ่เลยใช่เนาะ
โอ้ยเบิ่งนี่ เบิ่ง
เดี๋ยวมาซื้อก่อน
แน่ลง
ว้าตัวเต็มหม้อพร้อมน้องซื้อเห็ดแล้วก็หน่อไม้น่ะหน่อไม้ก็ครึ่งหม้อไปแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวลูกชิ้นก็กันดอกมา ลูกชิ้นกันดอกมาเถอะค่ะ ลูกชิ้นกันดอกเอามาเถอะค่ะ
ว้า
ขลุ่นก็มีเป็นละ
เขารดมีเป็นเว้านะ เต็มหม้อคักแหน่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้มันป้าเตอ กินกับหลายๆคนนี่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้ชุกก็เป็นแต่แซ่บละ
บอก กินดูซะ
กินเลยละเฮ็ดคันได้ชุก
อันนี้สแนทเพิ่นก็ได้ตำจะนางพี่น้องเอ้ย
มันมีเลิกคนดอกป่านี่
มาโบกปะคะแนวเสือแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ป้าตัวเป็นแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวจังได้เสือน้ำจะนางเสือปลาแดะพี่น้องเอ้ยเสือปลาคานะเสือบะโบก กลิ่นหอมละสำนี้กะ เดี๋ยวสิได้เสือน้ำจะนางกันพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้หาดก่อน ล้างโคกก่อน
มีการล้างโคกไอ้บัดนี่
แนวมันเลย ล้างตัวนี้
โอ้ปลาแดกกะโน่เลยบัดนี้นะปลาแดกกะโน่แล้วนี่
มาเชื่อนี่
แกงไม้ไปได้แซ่บคักแน่เลย
เออแกงหน่อไม้เนี่ยไปกว่าเลย จะแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำเขียวลุ่มๆแล้วน้ำจะนางกัน อันนี้เนี่ยปลาแดะพี่น้องเอ้ยปลาแดะตุงนะ อันนั้นปลาก้อยปลาพี่น้องทะละแล้วดอกนี่ เสือปลาแดะก่อน
ชื่อต้นนั่นบ่เฮ้ย
โอ้ยจงให้เองนะเองจะไม่เชื่อแกงไหม
เบ้นเบ้น โอ้บ่
เอาอีเสือต้นมานี่
พ่อเองเลยเองซื้อเจอจุกก็เองไปให้ ไปประวันนะกับพ่อประวัน
พ่อเนาะ
ผู้เดียวแล้วโลละล่าผู้ที่ห้ามเบะเบา ดีให้สิ
ถ้าเลิกก่อนแล้ว
อันนี้เสือปลาคาพี่น้องเอ้ยป้าเตอ ผดพังๆล่ะ เป็นแต่แซ่บละ
เยอะได้ละมาขี้เอมันนั่นละมันเบา
จางขึ้นเลยก็ชื่อ อ้าวดูชิมดูสิ
บ่ได้โตได้ซิม เดี๋ยวมาเบนซิมก็พี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บแล้วแซ่บแล้วบัดนี้นะ เสื้อปลาคาเป็นอันซิมรสเบลเลอร์โอเค
แป้งโนแป้งโนแป้งโน
มดมาเจอหากะแกะกันนี่
ปองบ่แม่ปองบ่ปองบ่ปองแล้ว
บัดนี้สิได้ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้กัน
เอาหม้อขางนะมา
เป็นแต่แซ่บละ อ้าวโป้งบัดนี้
หม้อเพิ่นนี่
เดี๋ยวสิได้ปรุงหม้อเลยได้พี่น้องเอ้ยแกงสุกละ
เอาอันนี้เดี๋ยวไม่ได้บ่มันฮักบ่
เอารส
เอาเวนเชอร์
อันนี้ก้อยปลาพี่น้องเอ้ย
ป่านี่นะ มาพี่น้องเอ้ย
ก้อยปลาดิบพี่น้องเอ้ยนะก้อยปลาน้อยคุณ เซฟกับสามคนผู้
เห็นบ่ได้
เผ็ดกับบ่เผ็ด ส้มบ่ ส้มคิดหน่อยบ่
น้อยนะเม็ดละ
บ่ได้ตัวน้อยกับพี่เพชร แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่โทษพี่น้องเอ้ย ปาดเตอ ตักค่อยๆ โถ้ยดึงเด้อ
เอามาแต่งแม่
แบ่งดีเลยพี่น้องเอ้ย ปาดเตอ กระดูกหมูตอนเยอะ
ตักหลายมันมีของหรือสอง แล้วผู้หญิงละพาหนึ่ง บ่งเด้อค่ะ
มือเธอทำก้อยน้อย ก้อยใหญ่
ตอนปะค่ะ
เอาถ้วยเนอะ เออ ก้อยใหญ่เกินนะ นี่ เอาลงตาราง ลงไม้เนี่ย ท่านได้ ดิ้นหันแหละมันเยอะ
สองผ้าสามผ้าพี่น้องเอ้ย
วันนี้มา
แม่
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินข้าวงายเด้อ นี่ไปเทพเฮ้อ เออ ข้าวก่อน
แล้วบางทีเขาก็ซื้อสองสามตัวไปป้าพ่อป้าแม่ก็ไม่ได้จ้าคว้างเหบ่ ขายตัวนี้นั่น
ขายตัวนี้
เอาสิมันนั่ง
เออ น้ำน้อยนะบ่ โย ชอบยืนชอบ ชอบ มันมาเฮาหง หงอันแม่ประชานั้นมันรุดลัดรุดลัดรุด แล้วพันเขาช่วยบ้านอันเน็บแม่ผาเบา งบในสองตัวที่ตรงเพชรเข้า
เอาในเงินไปเช่าต้อง เออ ไป แล้วก็นี่ ไปเบิ่งหรือเปล่าไม่สีเบาเลยนะ มันตกมาน้ำลายผมกินนะ
เกี่ยวเวท
ทำไม่ได้เลย รักมันรู้เมื่อไปแต่พี่นั่นมาคนหนึ่ง
มันก่อนเพิ่งสิ
เอาสามไม่ได้เต้นหนาว อะ อะ จู
หน้าปลาก็มีปิ้ง
สามตัว ลูกกูก่อนไปตรงไหนตึ้งเฮเลยได้
เออ ปลากินปลา ชื่นชอบมึงมันเฮาผมอันใดบ้าง
แม่ประชาลงรูด
กะแม่น้องแตนกะสิได้ขอปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนถ่ายมาหลายแล้วเนาะ เพราะว่ายังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนกะสิได้ขอปิดคลิปเลย คลิปนี้กะแม่น้องแตนได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กะขอขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนเนาะ ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนแน่ พอได้มีกำลังใจสู้ๆ ต่อไปแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปหาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก่อนพี่น้องเอ้ย วันนี้กะ